สวัสดีครับ ผม นายจิรวัฒน์คล้ายแก้ว ครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกาญจนบุรี รับผิดชอบห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก วันนี้จะมานำเสนอการใช้สื่อ ซึ่งสื่อชิ้นนี้มีชื่อว่าโดมิโนจำนวนนับ นะครับ วัตถุประสงค์ของสื่อชนิดนี้นะครับหนึ่งเสริมสร้างทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็ก การประสานสัมพันธ์กันระหว่างมือและสายตา สอง เสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ด้านวิชาการ ด้านตัวเลขการนับจำนวน สาม สร้างทักษะทางสังคม การสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างกัน สำหรับการวัดผลประเมินผลการใช้สื่อชนิดนี้นะครับ ผู้เรียนสามารถ นับจำนวนบนโดมิโนได้อย่างถูกต้อง สาม ครั้งติดต่อกันขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ผมจะมานำการใช้สื่อให้กับนักเรียนของผมทั้งสองคนนะครับ นะครับ สื่อที่ได้มาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นไม้ไอติมโดมิโน ด้านขวาจะมีจุด มาก ด้านซ้ายจะมีจุดน้อย ซึ่งแต่ละอันเนี่ยจะมีจุดเนี่ยแตกต่างกัน และสีก็จะแตกต่างกันนะ ซึ่งทำให้นักเรียนเนี่ยได้สังเกตด้วยนะครับ ผมจะแบ่งสื่อให้นักเรียน นับอย่างละเท่าๆกันนะครับ อ่าได้ครบแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ อ่า ต่อไปนักเรียนนะครับ วันนี้ครูจะมาให้พวกเธอ เรียนการใช้สื่อโดมิโนนะครับ นักเรียน ต้องเป่ายิงฉุบก่อน ใครชนะได้เล่นก่อน อ้าว ยังยียาวปากกระเป๋ายิงฉุบ อ้าว ทางนี้เล่นก่อนครับ เอามาหนึ่งอันมาวาง เลือกอันไหนมาก็ได้ อันนี้นะครับ อ่า ก็จะใช้ คือจะมีจำนวนอยู่ด้านเดียว อีกด้านจะไม่มีจำนวนนะครับ มีไหมครับ
ผมมีครับ
มีครับ
หนึ่งสอง
อ่าเอามาต่อเลยครับ อ้าว มีไหมครับ
มีครับ
อ่า นับให้ครูดูหน่อยครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อ่า เอามาวางต่อเลยครับ อ่า ทางนี้จะวางด้านไหน ด้านไหนต่อครับ
ผมมีครับ
มีครับ อ้าว นับเลยครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
อ่า เจ็ดครับ วางครับ เลือกวางตามจินตนาการเลยนะครับ ว่าจะวางแนวนอนหรือแนวตั้งนะครับ อ้าว ด้านนี้มีไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ มา มาด้านนี้ มีไหมครับอ่ามีมาวางเลยครับ
มีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อ่า วางเลยครับ อ่านะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคร่าวๆของการใช้สื่อจะเห็นไหมครับว่า หนึ่ง นักเรียนสามารถนับได้ว่ามีกี่จุดบนไม้ไอติม สอง นักเรียนสามารถใช้สายตาและมือเนี่ยวางได้ตามจินตนาการว่าจะวางแนวไหนนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างการใช้สื่อง่ายๆแล้วก็เป็นการทำสื่อง่ายๆฉะนั้นทางครูผู้จัดทำสื่อชนิดนี้ก็อยากจะให้ผู้ปกครองได้นำสื่อแบบนี้ไปใช้สอนบุตรหลานของท่านที่บ้านเนื่องจากตอนนี้การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ทำให้ศูนย์การศึกษาพิเศษไม่สามารถทำการเรียนการสอนได้ตามปกตินะครับก็ถ้าทำทำแบบนี้นะครับเด็กของท่านก็จะสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับครับขอบคุณครับ